สวัสดีครับ ช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ การ ถอด ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเอามาแนะนำสี่รุ่น คือการถอดมันไม่เหมือนกัน คลิปที่แล้วผมแนะนำถอด เพื่อ เปลี่ยนเฟืองตั้งนะครับ แต่ทีเนี้ย วิธีการถอดแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกัน ผมก็เลยมาทำตัวนี้ใหม่นะครับ จะเปลี่ยนรุ่นนี้ก็จะถอดอีกแบบนึง นะครับ และอีกรุ่นนึง นะครับ number ใกล้กันนะครับ number รุ่นใกล้กัน มันก็จะถอดที่เดียวกัน นะครับ และอีกสองรุ่นเดี๋ยว ก็จะถอดให้ดูนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน เอามาถอดรุ่นนี้ก่อนนะครับ นี่ number นี้นะครับ อันนี้แปดเก้าเจ็ดสี่ แต่ตัวนี้ เก้าเจ็ดสี่ นะครับ อันนี้ถอดใกล้เคียงกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาถอดตัวนี้ก่อน เราสังเกตได้ว่ามันจะมีตุ่มตรงนี้นะครับ ที่เขาปิดไว้นี่ แกะออกนะครับ มันก็จะมีรู รูอยู่ รูนี้เรา ข้างใน จะเห็นน็อตนะครับ จะเห็นน็อตล็อกอยู่ข้างใน กล้องจะมองไม่เห็น <laughs> ครับเราสังเกตว่าจะมี อันนี้มองไม่เห็นน็อตนะฮะแต่มัน เวลาเรา จะออก เราต้องหมุนมา ด้านขวามือนะครับ น็อตมันน็อตล็อกมันจะอยู่ขวามือ ด้านนี้นะครับ อ่าแล้วเอาน็อต ตัวเล็กนี่สองตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ นี่ขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะหลุดมาแบบนี้นะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ หมุนมันก็จะมีช่องออกมาแบบนี้ น็อตตัวนี้ก็จะหลุดอยู่ตรงนี้ครับ จริงๆแล้วมันต้องหลุดออกไปข้างนอก หัวน็อตมันใหญ่ อ่า มันต้องหลุดออกมาอย่างนี้ครับ มันจะมีน็อตล็อกอยู่ตัวเดียวนะครับ น็อตล็อกตัวนี้ตัวเดียว อ่า ตัวนี้เป็นน็อต บิด ล็อกเฉยๆ ทำให้มันหลุดนะครับ อันนี้คือล็อก ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อยู่ด้านนี้เลย ตัวเดียวนะครับ ถอดตัวนี้ออกปุ๊บ เราก็จะบิด นะครับ บิดมา อ๋อ อันนี้จะ ตามเข็มนาฬิกา นะครับ มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ ค่อยๆหมุนออกมานะครับ มันก็จะถอดออกมาได้ นะครับ เรามีตัวนี้อีกที่นึง เห็นไหมครับ ตัวนี้ นะครับ ก่อนที่เราจะถอด เราเราเสียบ ไขควงทิ้งไว้ เนี่ยนะตัวนี้นะครับ ตัวในนี้ เนี่ยตัวในนี้นะครับ เนี่ย ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ ดัน หาไขควงเสียบนะครับ เสียบด้านหลัง มันก็จะล็อกแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู ตอนใส่ดูนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่ถอดตัวนี้เราจะทำ เปลี่ยน เฟืองตั้ง ไม่ได้นะครับ เฟืองตั้งจะอยู่ด้านใน จะมองเห็นไหมเนี่ย ครับ เฟืองตั้งจะอยู่ด้านในนะครับน็อตเฟืองตั้งจะอยู่ด้านใน อย่างนี้เราจะทำงานง่ายนะครับมันไม่มีที่อื่นนะครับที่ถอดเลยเฟืองตั้งตัวนี้ต้องถอดตัว ปรับทีห่างด้านหน้านี้ที่เดียวนะครับ ผมก็เลยมาทำว่าแต่ละรุ่นมันแกะยังไงนะครับ มันจำเป็นต้องแกะตัวนี้นะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยนเฟืองตั้ง อ่ะ เดี๋ยวมาดูการใส่นะครับ เอาตัวนี้สวมขึ้นไปก่อนนะครับ อ่า และตัวนี้ เราสังเกตตัวนี้นะครับ เวลาเราหมุน มันจะมีขึ้นมีลงนะครับ ให้หมุนไปด้านลงสุดเลยครับ เนี่ย มันมีขึ้นมีลงเห็นไหม อ่า สอดเข้าไปก่อนนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ มันจะมีช่องของเขาอยู่ครับ มันจะเข้าไปได้ค่อยๆหมุนหามุมนะครับ อ่า แล้วมันก็จะวางแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน วางเรียบร้อย กดให้แนบแล้วก็หมุนนะครับ หมุน กดให้สนิทนะครับ อ่า แล้วด้านในมันจะมีสองช่อง อ่า มองเห็นไหมเนี่ย อืม ยังไงจะให้ชัดดีนะ นะครับ สังเกตด้านในจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะครับ รูเล็กเอาไว้ถอด รูใหญ่เอาไว้ล็อกนะ ไอ้รูเล็กเอาไว้ล็อกนะครับ รูใหญ่ไว้ถอด แล้วก็หมุนมาหาช่องเล็กนะครับ รูเล็ก ต้องเขียนนี้นะ อ่า ต้องเอาให้เข้าให้ได้นะครับแล้วน็อตลงไปล็อกนะครับ ตัวนี้จะน็อตล็อกที่เดียว แล้วมันก็จะแน่นนะครับ แล้วมันก็จะแน่น มันไม่หลุด จะไม่หลุดออกมานะครับ แล้วทีนี้ตัวเนี้ยเวลาเราถอดออกมาเนี่ยกาวมันจะ เราเราแปะกาวจะไม่ติดนะครับ เราก็ใช้กาวสองหน้านะครับ กาวสองหน้าแบบบางนะครับ เอาแปะไว้ก่อน แล้วก็ตัดตามนี้เลยนะครับ เราจะไม่ใช้กาวแปะนะครับ เดี๋ยวมันจะเวลาเฟือง ตั้งเสียอีก มันจะแกะยาก ใช้กาวสองหน้านะครับ แบบบาง แกะแล้วก็แปะเลย แค่นี้ก็อยู่นะครับ นี่ ก็ใส่น็อตตัวบน อ่า น็อตนี้เสียบออก เอาออกเลยนะครับ เราสังเกตรอยเดิมนะครับ รอยน็อต ใส่จุดเดิมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำไอ้ตัวนี้อีกทีนะครับ อีกครั้งนึง ว่าไอ้ตัวเนี้ยสองสองตัวเนี้ยมันสำคัญยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนึงนะครับ อันนี้ใส่กลับไปที่เดิมก่อน มันจะมีรอยนะครับ รอยน็อตที่ล็อกอยู่ เราก็ใส่กลับไปที่เดิมก่อน รุ่นนี้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ นะครับ รุ่นนี้จะเป็นอันเสร็จ แค่นี้นะครับ ที่เราถอดออกมาแล้วเราจะเปลี่ยนเฟือง ตรงตั้งนะครับ เราต้องถอดตัวนี้ อ่ะ เรามาดูอีกรุ่นนึงนะครับ ตัวนี้เราสังเกตได้ว่า ใกล้เคียงกันนะครับมีตัวนี้เหมือนกัน แกะออกมาเลยนะครับ แล้วก็จะมีน็อตเหมือนกัน ล็อกตัวเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเราถอดน็อตข้างบนก่อน เอาไขควงเสียบไว้ก่อนนะครับ <coughs> กด กดตัวย้ำให้สุดนะครับ นะครับกดตัวนี้ ตัวนี้นะครับ กดให้สุด ปุ๊บเราก็เสียบ ล็อกไว้ก่อน เห็นไหมครับเสียบตรงไหน ครับ ถอดเหมือนเดิมครับ สองที่ อ่าตัวนี้จะชัดกว่านะครับนี่ มันจะมีน็อตหนึ่งตัว สองตัว สามตัว ครับ <coughs> เราถอดน็อตตัวนี้นะครับ ขวามือขวามือเรานะครับ <coughs> นี่จะออกมา เสร็จแล้วก็หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ เห็นไหมมันก็จะหลุดออกจากล็อกแบบนี้ ค่อยๆหมุนนะครับ ค่อยๆแกะออกมานะครับ ค่อยๆหมุนค่อยๆแกะ หมุนออกมาก็จะเอาหลุดออกมาแบบนี้นะครับเหมือนเดิมครับน็อตตัวนี้ จะเป็นตัวล็อกเหมือนกัน ครับ ถ้าเราอยากให้ใส่ง่ายเราก็คลายน็อตออกนึงให้หลวมนิดนึง นะครับ มีถอดน็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับ น็อตตัวนี้ไม่ต้องถอด เพราะว่ามันจะเป็นตัวล็อกเฉยๆ คลิปล็อก อ่า นี่เห็นไหมฮะ ตัวนี้ จะเป็นน็อตล็อกนะครับ ใส่กลับไปที่เดิมเราก็หมุน <coughs> หมุนให้ตัวเนี้ยลงไปต่ำที่สุดนะครับ นี่ลงไปต่ำให้สุด สุดแบบนี้ เราถึงจะใส่ง่ายนะครับ สอดขึ้นไป เราค่อยค่อยหมุนหามุมนะครับ หมุนหามุม อ่า มันก็จะสวมเข้าขึ้นไปได้นะครับ <coughs> เมื่อกี้เราหมุน ตามเข็มนาฬิกา ตอนนี้เราต้องทวนแล้วครับ ครับ อ่ะไหม เห็นช่องนะครับ มันจะมีสองช่องเห็นไหมช่องใหญ่ ตัว ข้างในก็จะมีช่อง เล็กเห็นไหม อ่าหมุนไป ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ น็อตล็อก ช่องเล็กนะครับ ล็อตน็อตตัวนี้ก่อน แล้วค่อยไปรัด ล็อก ตัวที่เราคลายไว้ นิดนึง ลงเข้าไปให้แน่นครับ ก็เสร็จนะครับ เหมือนเดิมนะครับ <coughs> กาวสองหน้าแบบบางนะครับ อย่าใช้กาวนะครับใช้กาวเดี๋ยวคราวหน้าเราจะถอดยากนะครับ แปะไว้แบบเดิม ล็อกน็อตตัวบนนะครับ ตัวนี้ก็ถอดได้เลย พอเราใส่นี่แล้ว <coughs> รอยเดิมนะครับ ใส่ไว้ตรงรอยเดิมก่อน ยังไงก็ต้องมีนะครับ รอยน็อต ล็อกเดิมตัวเดิม มันจะเป็นรอยเดิมอยู่ ใส่ไว้ที่เดิมก่อนนะครับ อ่าแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ รุ่นนี้ เราจำเป็นนะครับ ต้องแกะครับ อ่าสองรุ่น จะเหมือนกันนะครับ การแกะอ่า เดี๋ยวดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ